รู้ความจริงเรื่องแม่ตอนอายุ สิบสอง ต้องเป็นเสาหลัก เปิดบ้านเก่าเปรี้ยวทัศนียาหน้าคล้ายนางเอกรุ่นพี่จนได้เป็นดาราแถวหน้าเป็นอีกหนึ่งนางเอกช่องเจ็ดที่เรียกได้ว่าทั้งสวยแถมฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาอีกด้วยสำหรับเปรี้ยวทัศนียาการสมนุชโดยก่อนหน้านี้เปรี้ยวได้เคยเผยเรื่องราวในวัยเด็กว่าตัวเองนั้นหาเงินใช้เองตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นป หก โดยบ้านหลังที่เธออยู่นั้นพักแถวย่านพระรามห้าเป็นครอบครัวใหญ่แถมยังทำอาชีพค้าขายมาตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายแล้วบ้านหลังนี้ก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจึงมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากบ้านนี้อยู่กันกี่คนอยู่มานานหรือยังเป็นบ้านใครเป็นบ้านของครอบครัวช่วยกันสร้างที่อยู่ก็มีตายายนะครอบครัวนะและมีหนูแม่จะมีบ้านอีกหลังใกล้ๆคือหนูอยู่กับน้าตั้งแต่เด็กน้าเลยเป็นคนช่วยดูแลมาตั้งแต่เด็กเลยแม่ให้สิทธิ์น้าในการดูแลซึ่งสาวเปรี้ยวเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสตรีทิพย์บุรีระหว่างที่เรียนอยู่นั้นทัศนีเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนมีความสามารถพิเศษรำไทยและร้องทำนองเสนาะสาวเปรี้ยวเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการถ่ายแบบตามนิตยสารมีผลงานแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแม่ปูเปรี้ยวในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าและปีถัดมาเรื่องโดมทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแสดงเรื่องคมพยาบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รับบทเป็นเจ้านางปิ่นมณีในเพลิงพระนางที่เธอได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในสาขาดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นจากนั้นเธอก็มีผลงานอื่นๆออกมาให้ติดตามชมเรื่อยๆและวันนี้ทางเราก็จะพาทุกคนไปเปิดบ้านของสาวเปรี้ยวอาศัยอยู่กันทั้งตระกูลที่อยู่กันทั้งคุณตาคุณยายและครอบครัวคุณน้าซึ่งสาวเปรี้ยวบอกว่าครอบครัวของเธอนั้นเป็นแม่ค้ากันทุกคนก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากการเป็นแม่ค้าพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวชีวิตที่ต้องทำงานและดูแลตัวเองหาเงินไปโรงเรียนตั้งแต่เด็กๆซึ่งเป็นการปลูกฝังจากครอบครัวของเธอบ้านหลังที่อยู่เป็นบ้านของครอบครัวช่วยกันสร้างคือเจ้าตัวอยู่กับน้ามาตั้งแต่เด็กน้าเลยเป็นคนช่วยดูแลแม่ให้สิทธิ์น้าในการดูแลครอบครัวเลี้ยงแบบอยู่ในสายตาถ้าอยู่บ้านจะอยู่ข้างบนไม่ได้ต้องมานั่งข้างล่างให้ใช้เวลาร่วมกันมีบ้านทำธุรกิจขายของที่จตุจักรตอนอยู่ป หกน้าก็จะพาไปเดินสำเพ็งเลือกซื้อของมาขายน้าปลูกฝังให้รู้จักทำมาหากินเริ่มแรกน้าจะลงทุนให้เราขายได้เท่าไหร่ก็คืนทุนให้นะเราเอาไว้แต่กำไรทุกวันนี้เราก็มีพร้อมทุกอย่างสร้างความภาคภูมิใจให้คนในครอบครัวสุดๆ